I think this is probably
The best ข้าวหมูแดง in Bangkok อืมแซ่บกระดอกกระเดียกเด้อ
อร่อยไหมคะอร่อยที่สุดเลยค่ะ
อร่อยอร่อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาร์ตินอยู่กับ
ลิซซี่ค่ะ
ครับ เป็นเป็นคนไทยไหมครับ
เป็นคนไทยค่ะ เป็นลูกเสี้ยวค่ะ แม่หนูเป็นคนไทยลูกครึ่งอเมริกัน พ่อหนูเป็นคนไนจีเรียค่ะ
อ่าโอเคครับไอ้ก็เห็นอยู่ในคลิป
ใช่แล้ว
แต่ว่ามันไอ้ก็อยากอยากตามอีกอีกทีเนาะอยากให้ทุกคนมัน
เป็นคนไทยค่ะ วันนี้ได้เจอกันแล้วค่ะ
รู้ครับ เป็น ใช่ครับ เป็นคนที่ไหนครับ
คนไทยค่ะแบบคนกรุงเทพแม่หนูเป็นคนบุรีรัมย์เคยไปบุรีรัมย์ไหมคะ
แต่ว่าที่ไหนที่ของกรุงเทพไหม อ๋อ เอ่อเคยไปนะ บอกอีสานได้ไหม
เคยไป ภาคอีสานค่ะ ประมาณนั้นใช่
บอกบอกอีสานได้ไหม
พูดอีสานแค่เอ่อพูดว่าแซ่บหลาย
พูดดิ พูด เซฟไลน์เนาะใช่ใช่
ประมาณนั้นประมาณนั้นค่ะ
วันนี้จะพาไปกินอาหารเซฟกระดอกกระเดียกก็
I'm not really good at อีสาน
ทำไมครับ
ไม่รู้อะไม่ค่อยพูดอีสานค่ะ I can say แบบสบายดีบอ
สบายดีบอ
ประมาณนั้นค่ะ แค่นั้น
อ่า ไปอีสานบ่อยไหม
ก็ปีที่แล้วไปบุรีรัมย์ค่ะ แต่หนูเกิดแล้วอาศัยอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อ่า อ๋อครับครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไปทำอะไรที่บุรีรัมย์ครับ
ไปเอ่อไปเจอครอบครัวค่ะ
อ๋อ
ใช่แล้ว
ที่ว่ามีตุ้งงาไหม
อะไรนะคะ
มีตุ้งงา
ตรงต้นงา
ตุ้งตุ้งงาไรซ์ฟิลอะไรเนี่ยไหมไม่มีหรอครับ
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
ไอ้แค่ชอบไปอีสานบ่อยไอ้มีเพื่อนที่นู่น
ใช่มีเยอะไหมคะ
ไอ้ไอ้ชอบมันไปที่นู่นครับ
ไปทางนี้โอเค ระวังนะคะ
<laughs> ระวังรถนะครับคุณแต่อันตรายมาก
อันตรายนิดนึง
นิดนึงใช่ไหม
แค่ต้องระวังมอไซค์ค่ะ
อ่าและหลายคนคิดว่าลีซี่ไม่ได้เป็นคนไทยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หนูทำคอนเทนต์แบบสองปีแล้ว หนูอยู่มหาลัยสามปีแล้วแล้ว ทุกคนยังไม่เชื่อว่าเป็นคนไทย
<laughs>
ใช่แล้ว คิดว่าเป็นฝรั่งที่พูดไทยได้
ใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ว่าลีซี่พูดได้อังกฤษด้วยใช่ไหมครับ
พูดอังกฤษได้ค่ะ ภาษาแรกที่หนูพูดก็คือภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาที่สองก็คือภาษาไทย
ภาษา
ใช่ค่ะ
สองภาษาใช่ไหม
ก็สองภาษาค่ะ
ฝรั่งเศสพูดได้ไหมรู้
เอ่อนิดนึงนะคะ ที่โรงเรียนหนูก็เรียนฝรั่งเศส so I can say bonjour ça va ประมาณนั้น
อ่า Bonjour แต่ว่าไนจีเรียเป็นประเทศที่ส่วนมากทุกคนพูดอังกฤษใช่ไหมไม่ได้พูดฝรั่งเศสที่ไนจีเรียเนาะ
ใช่ค่ะ เอ่อไม่ค่ะ พวกเราพูดภาษาอังกฤษค่ะ แต่พวกเราก็มีภาษาของพวกเราเหมือนกัน ใช่แล้ว
อ๋อครับพูดพูดภาษาอะไรนะภาษาคน
Igbo ค่ะ
อีโบเหรอครับ
Igbo you wanna learn อยากเรียนนิดนึงไหมคะ
ไอ ใช่อยากอยาก
So to say hello you say kedu
Kedu
kedu yes kedu and then how are you ก็ adinma
Ọ dị mma Ọ dị mma เลยอร่อยอร่อยพูดยังไง
just that I say kedu and you say adinma อร่อย actually I don't know <laughs> actually ลืมค่ะ
ไม่รู้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรียนแล้วก็มาสอนใหม่ค่ะ
ครับ ยังไม่โอ้ไม่ใช่อันนี้ปิดนะน่าจะจะเป็นต้นนุ่น
ทางไหนคะ
น่าจะนะต้นนุ่นไอ้ไม่ค่อยดีสำหรับ Google Maps นะขอโทษด้วยนะครับ
Is it ภาษาไทยหรืออังกฤษคะ
ภาษาอังกฤษครับ
อ่าโอเค
ก็ไม่ไม่ไกลมาก แต่ว่าไปกับมาร์ติน จะจะไปจะไปตุ่มที่ร้านอาหารกี่โมงไม่แน่ใจครับ
กี่นาทีคะ
เป็นที่นี่เองใช่ไหมใช่ต้องไปอย่างเดียว
คิดว่าเริ่มคิดว่าแบบคิดว่า start ได้เลยนะคะ แล้วก็พวกเราก็ตาม map ได้ you can click start
ใช่ใช่ใช่มันไม่เป็นไรไม่เป็นไรทีนี้แค่ตรงไปอย่างเดียวระวังรถนะ
อ๋อ you can โอเคได้เลย ได้ค่ะ
อ่ะหิวไหมวันนี้
นิดนึงค่ะ กินอาหารเช้าแล้วค่ะ
นิดนึง อ๋อไอหิวมาก
กินยังคะอาหารเช้า
มันยังไม่ได้กินอะไรกินแค่กาแฟอย่างเดียว
ยังไม่ได้กินโอเค เดี๋ยวพวกเราไปกินด้วยกัน แต่ร้อนมากอยากกินน้ำเย็นอยากดื่มน้ำเย็น
ใช่ไหมครับ
ค่ะน้ำดื่ม
อันนี้อร่อยนะเป็นอร่อยนะเป็น
แถวนี้หรือเปล่าคะ
เจ้านี้เจ้านี้ครับ เป็นน่าจะตัวนี้เองใช่ครับ
อันนี้หรือเปล่า น่าจะอันนี้อ๋อโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่นี่ครับ ระวังรถอีกแล้วนะ
ข้ามถนนเลยไหมคะ ระวังมอเตอร์ไซค์โอเคไป
มันจะ วิ่ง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 เราเล่นตรงนี้ก็ได้แค่เวลาตอนไปกับมาร์ตินเนาะจะวิ่งด้วย
ค่ะ
ออกกำลังกายโอเค ใช่ไอ้ฉันได้อยู่ตรงนี้เอง
โอเค เคยมาใช่ไหมคะ
แล้วก็ตอน ค่อยมาครับค่อยมา
หนูไม่เคยมาแถวนี้เลยค่ะ
เป็นด่านมากนะร้านอาหารที่นี่ด่านมากครับอ่าน่าจะไอคิดว่ามาต้นประมาณใบายสองใบายสามก็หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ครั้งแรก อืม โอเคค่ะ ยังยังทันอยู่ทันอยู่ค่ะ
หวังว่ายังไม่ยังมีอะไรแล้วก็ไอชอบมาตรงนี้เนาะ
อืมหอมมาก มีอาหารหอมเยอะมากเลยค่ะ
ใช่หอมหอมจริงๆมันหอมครับ
หิวแล้วค่ะ
หิวหิวหิว
หอมก๋วยเตี๋ยวชอบก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
ชอบนะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ่าชอบมากครับ
หนูก็ชอบเหมือนกันค่ะ
อ่าอยู่ตรงนี้นั่นแหละ อันนี้ อันนี้ อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไรนะซิโมกระโดดใช่ไหม
อ๋อโอเคค่ะ น่าจะใช่ค่ะ
อันได้ไหมครับ
อ่านได้ค่ะซิ
น่าจะใช่
อ่านไทยได้แต่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ
ใช่อยู่ตรงนี้ครับ มันอร่อยมากนะ
โอเค มากินด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะกี่ที่ลูก
สวัสดีค่ะ
อ่าสั่งสั่งที่ครับ
จ๋าสองเหรอ
สั่งสั่งครับ
กี่ที่
สามครับ
สามเหรอสามเดี๋ยวเราโต๊ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ได้ครับ อนุญาตไต่คลิปได้ไหมครับ
ค่ะ
ก็ขอบคุณมากครับให้เหมือนด่านมาก แล้วก็อร่อยมากด้วยนะครับเหมือน
จะกินหมูแดงหรือว่าหมูกรอบค่ะ
อยากกินหมูแดงกับหมูกรอบครับ
หมูเหรอโอเค ทั้งสองอย่าง
รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอโต๊ะนะ
ค่ะ ค่ะ
กำลัง
ไอ้ชอบกินหมูกรอบมาก
โอเค ดูน่ากินมากเลย
ใช่อันนี้เป็นซอสนะเขาทำเอง
อืมค่ะ
ว้าว ราคาก็ดีด้วย ไอ้จำได้กันเลยที่มาคิดว่าถูกกว่าแต่ว่าไอ้มาหลายปีที่แล้ว
ใช่แล้ว
อันนี้คุณเต็มไม่ค่อยถูกเหมือนเหมือน
ราคาขึ้นนิดนึงใช่ค่ะ
แต่ว่ายังยังโอเคนะ 70 บาทแล้วก็อร่อย
เอาแบบไหนคะ
อร่อยมาก
ชอบกุนเชียงไหมคะ
ไม่ค่อยชอบมันหวาน
จริงเหรอคะทุกครั้งหนูไปบุรีรัมย์หนูซื้อกุนเชียง
อ๋อเหรอครับ
อร่อยมากใช่ค่ะ
อืมไอ้ก็กินได้แต่ว่ามันหวาน
มันมีเซตอันนี้
ไอ้คิดว่าอยากกินหมูแดงกับหมูกรอบครับ
มีหมูแดงหมูกรอบกับกุนเชียง หรือว่าพี่แค่เอาแค่หมูแดงกับหมูกรอบใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
โอเคค่ะ
เละคุณเอา
เดี๋ยวหนูเอาอันนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคเละเละมีกี้เอาอะไรครับ
ทั้งสามอย่างเลยค่ะ
เอาหมูกรอบอะ
แค่หมูกรอบเหรอคะ
หมูกรอบอย่างเดียวเหรอครับ
กรอบอ่า
ทำได้ครับ
เอาหมูกรอบกับหมูแดง
เหมือนมาร์ตินเนาะโอเคครับ
อ่า
เอาเอาอะไรนะ
เอาอันนี้ค่ะ หมูกรอบหมูแดงกับคุณเชียงนะคะ
แล้วก็อันนี้เอาสองจานครับ
ข้าวหมูแดงกับหมูกรอบสองจานค่ะ
ครับ
เอาเครื่องดื่มอะไรไหม
เอา มีมีอะไรแน่นอนไหมน่าจะเอาน้ำอ้อยหนึ่งน้ำอ้อยครับ
ร้อนมาก หนูเอาเป๊ปซี่ค่ะ เอาค่ะ
เอาด้วยเออมิกกี้เอาอะไรครับ
เอาอะไรคะ
น้ำอ้อยสองขวดครับ
กินเหมือนกินเหมือนกันเลย
เมื่อกี้เหมือนเหมือนเหมือนมาร์ติโนเมื่อกี้ร้อนมากวันนี้ใส่ชุดไทย
ใช่ ร้อนมากน่าจะร้อน
อ๋ออันนี้อร่อยด้วยนะ อันนี้เป็นอะไรนะมาลาใช่ไหมมาลามาลาอะไรนะ
มาละ
มะระซี่โครง
มาละซี่โครง
ซี่โครงซี่โครงหมู
มาละอ๋อซี่โครงหมู
กินเป็นไหม
กินเป็นค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ โอ้มาเร็ว
ขอบคุณค่ะ so fast
มาเร็วจังใช่รอดูกินร้อยกินร้อย
ไวมากเลย รอรอกินด้วยกัน
ไม่เป็นไร ไม่ต้องเกรงใจ
เกรงใจนิดนึงค่ะ เป็นคนไทยต้องรอให้ทุกคน
รอ
กินพร้อมกัน
มาเร็วจังนะขอบคุณครับ มาลากินเป็นไหม มันขมนะ
ไม่ค่อยชอบค่ะ
ไม่ค่อยชอบหรอ
thank you
มันสุขภาพดี
ใช่แล้ว อ่ะ ดื่ม โอเค มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วอู้โอเค ชิมก่อนนะโอเคโอเค
ถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ได้ได้ครับ
เอาอาหารมา
ถ่ายรูปเลย
โอเค
อืม โอเคกินกันเลย
อ่ะ กินเลย
จะดูอร่อยไหม
เอาคนเชียงก่อน เอาคน
อร่อยมากใช่ไหม
ซอสอร่อยมากค่ะ
อืม ใช่ครับว้าวมันมีกระเทียม มีขิงด้วย
ใช่แล้ว
แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ว่าอร่อย
ไม่ค่อยหวานแต่แบบรสชาติ
ไม่ไม่หวานมาก
perfect เลยค่ะ
ใช่ครับ อร่อยอร่อยครับ
อันนี้ครั้งแรกที่หนูมาเดี๋ยวหนูมาอีก
อืม ใช่ครับ โอเค แล้วก็ยังมีมาราด้วย สุขภาพดีนะ
ซุปมาลาซี่โครง
คุณจะกินคุณจะหน้าสวยมาก
จริงเหรอคะ โอเค
ใช่ครับ
ต้องกินแล้ว อันนี้คือซี่โครงหมูนะคะ
ซี่โครงหมูใช่ครับ
pork rib อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
แล้วคนไทยชอบใช้ช้อนกลางช้อนกลางรู้ไหม
มัน ใช่
middle spoon to share
อืม ใช่ใช่
กินไหมคะ เดี๋ยวหนูตักให้
กินกินครับ
โอเค โชว์ทุกคน the flavor
อืมอืมอันนี้มารานะครับ เป็นผักขมที่สุดในประเทศไทย
ขมมากค่ะ ขมมาก อร่อยไหมคะ
มาถึงกันปกติชอบกินอะไรคมๆเรียบร้อย
หนูไม่ชอบค่ะหนูไม่ชอบผม
สู้ๆนะ
แต่อร่อยค่ะ ซุปอร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ ห้องมาตินอายุเด็กๆมันไม่ค่อยชอบแล้วตอนนี้อายุแล้วมันชอบกินอะไรสุขภาพดีมากกว่าครับ
True. Maybe in สิบปีหนูจะชอบกิน
ใช่ไหมผมลิซี่อายุอายุแก่เหมือนกันตอนนี้เป็นนักเรียนใช่ไหมครับ
ยังเด็กอยู่ค่ะ ใช่ค่ะนักศึกษาค่ะ
เรียน เรียนอะไรครับ
เรียนนิติศาสตร์
อืม
ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ค่ะหลอกฎหมายค่ะ
เหรอ อ๋อสุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
ขอบคุณค่ะ
นะอยู่ในอนาคตอยากอยากอยู่อยู่ไหนใต้ไหมหรืออยากไปไนจีเรียหรืออยากไปยูเอ
ก็เวลาเรียนจบเดี๋ยวหนูจะไปไนจีเรียไปเรียนต่อค่ะ จะเป็นทนาย
อืม
แล้วก็กลับมาประเทศไทยอาจจะทำงานที่นี่ค่ะ
ก็เหรอครับ อืมชอบไนจีเรียไหมครับ
ชอบค่ะ มีเพื่อนเยอะอากาศดี ประเทศไทยร้อนกว่าค่ะ
ก็เหรอครับไอ้คิดว่าไนจีเรียมันร้อนมากไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ค่ะประเทศไทยร้อนกว่าไนจีเรียค่ะที่หนูจำได้
ไนจีเรียมีมีภูเขาด้วยใช่ไหม
มีค่ะ ใช่ค่ะในภาคเหนือ
อืมอืม อืมอืมอายังไม่ค่อยไปแอฟริกา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไป เวลาไปบอกหนูเดี๋ยวพาไป
อาอยากอาอยากโอเคโอเค อาจจะไปวินที่นู่นด้วย
อย่าไปวิ่งที่นั่นเลย
จะไปวินที่ภูเขา
คนจะชอบมากเลยนะคะ แน่นอน คนจะชอบ
ใช่ไหม
ตลกดีค่ะ
และตอนตอนลิซี่อยู่ไนจีเรียทุกคนคิดว่าลิซี่เป็นคนไนจีเรียไหมหรือ
เอาจริงนะคะ หลายคนบอกว่าหนูหน้าตาเหมือนไนจีเรีย แต่แบบ คนไนจีเรียบอกว่าเวลาเห็นหนู รู้ว่าหนูไม่ได้เป็นคนไนจีเรียเต็มๆรู้ว่าหนูอาจจะแบบครึ่งหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อืม แล้วตอนเวลาพูดเนาะเหมือนพูดไม่
เวลาพูดเขาก็แบบ อืมเป็นคนไนจีเรียเหรอ like maybe my accent นิดนึงใช่แล้วเป็นคนไทยนิดนึงใช่แล้วค่ะ
เป็นคนไทยนิดหน่อย เป็น accent
แต่คนไทยไม่เชื่อเลยว่าหนูเป็นคนไทย
ใช่ไหม
จนถึงยินหนูพูดภาษาไทย ได้ยินหนูพูดไทยใช่ค่ะใช่แล้ว
อืม
แต่คนไนจีเรียก็เห็นว่าหนูคนไนจีเรียค่ะ
อืมเข้าใจ
ใช่แล้วค่ะ
มันไอ้แค่เข้าใจเนาะคนไทยมันนะไม่ค่อย
ใช่แล้วค่ะ
เพราะปกติคนไนจีเรียที่มาประเทศไทยปกติทุกคนชอบเรียนภาษาไทย
เขาก็เรียนนะคะ
ไอ้ก็ก็คนไนจีเรียมีไอ้เพราะว่ามันเพื่อไอ้ก็มีเพื่อนเป็นคนไนจีเรียเป็นนักฟุตบอล
พยายามพูดแหละ อ๋อที่ประเทศไทยเหรอคะว้าว
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เข้ามันปกติแค่ไนจีเรียมันดีสำหรับภาษา
ใช่ค่ะ หลายคนคิดว่าไนจีเรียหลายคนเป็นนักฟุตบอล ทุกคนคิดว่าคุณพ่อหนูเป็นนักฟุตบอลเออไม่ใช่ค่ะ
ใช่ ใช่ไหม
คุณพ่อหนูเป็นอาจารย์ที่โบสถ์ค่ะ ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลค่ะ
เลลิซี่ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลใช่ไหม
ไม่ค่ะ ไม่ แต่ชอบดูฟุตบอลไหมคะ
ชอบชอบนะชอบ
ชอบทีมอะไรเหรอคะ
ไอชอบเรอัลมาดริดครับ
อืมพ่อหนูชอบเชลซีค่ะ
อ๋อ
ส่วนมากคนไนจีเรียจะชอบเชลซีใช่ค่ะ
อ๋อเหรอครับ
หรือว่าอาร์เซนอล
อืม
ใช่แล้วค่ะ
ยูดอมบอกก็เรอัลมาดริดเก่งกว่าครับ
ไม่เพราะว่าช่วงหนึ่งเคยมีในทีมเชลซีมีคนในคนนักบอลไนจีเรียเล่นเยอะในเชลซีหลายคนก็ชอบใช่แล้วค่ะ
ไอเช อืม อืมใช่ใช่จำได้จำได้
เขาจะชอบ
ไอแค่ไอชอบเรอัลมาดริดไอไอชอบชนะ
ใช่แล้วต้องชนะ
ไอก็เป็นโค้ชฟุตบอลด้วยครั้งแรกไอมาไทยไอสอน
อืมที่ไหนเหรอคะ
อยู่อยู่กรุงเทพแล้วก็อยู่นครปฐมด้วย
อืมเก่ง
อ่าใช่ไอแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วต้องโควิดมาไม่ได้กลับมาส่งฟุตบอลครับวันนี้ทำแค่วิ่ง
ตอนนี้แค่วิ่งค่ะ
วิ่งตอนนี้แค่วิ่งอย่างเดียวไม่ได้เล่นกับบอลแล้วครับ จะเป็นต้นอะไรครับ
เท่าไหร่
สี่จานค่ะแล้วก็ซุปซี่โครงหมูอันหนึ่งค่ะ
สี่จาน สองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบน้ำอ้อยขวด
น้ำโอ้ยส่งกวด
น้ำอ้อย
น้ำอ้อยสองอันเป๊ป
ครับ
น้ำอ้อยกี่ขวด
ซี่อันหนึ่งค่ะ
สองขวดครับ แล้วก็เป๊ปซี่หนึ่งขวดครับ
อ้อยสองขวดหกสิบเอฟซี่ขวดสิบห้าบาทสี่ร้อยพอดี
ครับผม อร่อยมากครับพี่
ขอบขอบคุณนะพูดไทย
เอาเอากลับมาครับอ๋อครับผม
พูดไทยได้ชัดมาก
เอาครับผมครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ ร้านร้านนี้เปิดกี่ปีที่แล้วครับ
ร้านไหน
ร้านนี้ครับ
อ่า
เปิดกี่ปีครับ
แปดสิบกว่าปีแล้ว
เป็นสิบกว่าปีแล้ว
แปดสิบกว่าปี Oh my god
เป็นสิบกว่าปีแล้วอ๋อ
อันนี้รุ่นรุ่นที่สอง
เปิดมาแปดสิบกว่าปี
อ๋ออันนี้รุ่นที่สองเหรอครับ
ใช่ครับ
second generation
อ๋อ ว้าวอร่อยมากครับพี่ถ่ายถ่ายคลิปอยู่ครับถ่ายคลิปชาลอนในยูทูบครับ
อืม ครับ อ่าขอบคุณครับ
และน้ำน้ำน้ำกินอร่อยมาก
อ่าใช่
เอ่อน้ำชีมีมีอะไรบ้างครับมี
มีต้มจากกระดูกหมู
กระดูกหมู
แล้วก็มีถั่วถั่วงา มีถั่วมีงา ถั่วงารู้จักไหม
ใช่ใช่รู้จักครับ
ถั่วงา
ถั่วงา แล้วก็มีเครื่องยาจีนด้วย
อ๋อครับ
ใส่เครื่องยาจีนด้วย
ใช่ใช่ มันรสชาติมัน original ครับ แล้วก็ไม่ไม่
ครับ
เวลาเตรียมใช้เวลานานไหมคะ
หวานมากด้วย
เวลาเตรียมซอสอะ
ก็ ก็นานอยู่เหมือนกันหลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงเลย
หลายชั่วโมงใช่
ใช่ต้อง
ว้าว
ไหม
เคี่ยวกระดูกหมูก่อน
อ๋อครับ
อ๋อค่ะ
แล้วค่อยเอามาเอาน้ำมาทำน้ำน้ำราด
อ๋อครับผม ครับ
อันนี้ไปวัดอรุณมา
อ่าไม่ใช่ครับแค่ใส่ใส่ชุดได้เฉยๆไปแต่ไปรีวิวร้านอาหาร
เหรอ อ๋อ อ๋อ
ร้านอาหารอร่อยมาก
อร่อยมากเลยค่ะ
ที่
ครั้งแรกที่หนูมา
ไอ้ก็ไอ้ก็มาประมาณสองสามปีที่แล้วครับ
อ๋อ อยู่อยู่ประเทศอะไรครับ
ผมมาจากสเปน
สเปน
เละ
แม่หนูเป็นคนไทยค่ะ คนบุรีรัมย์พ่อหนูคนไนจีเรียค่ะขอบคุณค่ะ
ถึงว่าพูดไทยชัดมาก
แค่แค่เขาเป็นคนไทยครับ
อ๋อ
ผมยังไม่ได้พูดร้อยเปอร์เซ็นต์ประมาณตอนนี้เรียนอยู่ครับครับ
เก่งอยู่ค่ะเก่งอยู่
เออก็ถือว่าชัดมาก
ครับผม
เก่ง
พี่เป็นเป็นชาวคนราชไหมครับ
อะไรฮะ
คุณเป็นชาวคนราชไหมครับ
แบ่งอะไรนะ
ชาวโคราชหรือเปล่าคะ หรือว่ามาจังหวัดอะไรเหรอคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชาวชาวคนลาน owner
ชาวอ๋อ ชาวอะไรนะ
เอ่อ restaurant owner พูดยังไง
อ๋อ เป็นคนที่อะไรนะ ใครเป็นคนที่แบบ how do you say restaurant owner restaurant owner
ชาวคนล่างใช่ไหม
อ๋อ เจ้าของร้านค่ะ
ใช่ใช่เจ้าของ
อ๋อเป็นชาวคนราชอ๋อ
อ๋อคุณ
ใช่เจ้าของร้านผมเอง
ครับครับ
I heard you say ชาวโคราชเขาจะผิด
ใช่
ครับครับครับ
อ๋อเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
อ่าฮะ
อ๋อครับ
คะ
ใช่
เป็นเป็นคนจีนไหมครับหรือ
คนจีน
คนจีนใช่ไหมครับ
ใครเป็นคนที่เริ่มเหรอคะ
พ่อพ่อ
คุณพ่อของคุณอ๋อ his dad
คุณพ่ออันนี้รุ่นที่สองเออ
อ๋อรุ่นที่สองเนาะโอ
อ๋อว้าว
ใช่
เคครับไอ้คนเยอะมากครับอาจารย์
เออ
อร่อยมากเลยค่ะ
ได้
ครับผม
อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวกลับมาอีกครับขอบคุณครับพี่
จ้าขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคเท่าไหร่พูดใจพูดผิดตลอด
ไม่เป็นไร since I ไม่ได้
พูดผิดพูดผิด
I ไม่ได้ยินไง I thought you said คนโคราช
ตรงก็ได้
เจ้าของร้าน I don't know how I heard that.
ขอโทษนะครับ น่าจะได้แค่นี้
ดูก่อนว่าชอบไหม
เช็คก่อนแต่ว่าคิดว่าได้
รอดไหมคะได้ไหม
ได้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 แน่นอน ขอบคุณครับ
ค่ะ
อืมได้แน่นอน
เดี๋ยวอาจจะเป็นนักถ่ายรูป
อืม
ให้
คิดว่าไปไปเช็ควัดที่มาของไหนบอกนะอ่ามีรถที่นี่เดินเดินไปคนนู้นดีกว่าครับยังวัดอะไรนะวัดประสิมิตรประสิไอ้แค่พูดผิดตลอด
โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หนูตามพี่
ไอ้แค่จำไม่ได้อะไรเลยไอ้แค่ไอ้จำได้แต่ว่าพูดผิดพูดผิด
หนูจำไม่ได้เลยค่ะ I'll follow you
อืมไอ้ชอบที่นี่ที่ตอนนี้นะเป็นเป็นร้านอาหารโบราณอะไรเนี่ยตอนนี้
อืม
รีโนเวทเป็นร้านกาแฟเยอะมากที่นี่นะ
เคยดื่มกาแฟโบราณไหมคะ
เคยนะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยนะชอบนะ
หนูคิดว่ามันแบบ strong เกินไปค่ะ
ไอ้แค่ชอบกินอะไร
แรงมากดื่มแล้วดื่ตื่นขึ้นเลยค่ะ
อืมไอใช่ แต่ว่าไอไอไม่ค่อยชอบเวลาเขาทำมันหวานมาก
อ๋อ ใช่เหมือนกันค่ะ
แค่อันนี้มันอยากนิดหน่อยตอนรับอยู่หวานน้อย แต่ว่าเขาทำมันหวานเจี๊ยบ <laughs> ใช่นี่แต่ปกติไอ ชอบ
Can you smell that กล้วยฉ่ายกล้วยช่าย
ใช่
ชอบไหมกล้วยกล้วยช่ายทอด
อ๋อทีนี้มีเหมือนขนม
ขนมไทย
ขนมจีน ขนมไม่ใช่ขนมไก่นะเป็นขนมจีน
ขนมจีนเหรออ๋อ
มันไม่ใช่ขนมจีนอันนี้อันนี้ก็ต่างด้วยนะ
อันนี้กล้วยช่ายใช่ปะ
ใช่
กล้วยฉ่ายหรือว่ากล้วยช่าย
อุ้ยใช่
กล้วยช่าย <laughs> ไอชอบมากเลย
หิวไหมรู้
ไม่เป็นไรค่ะ
ไอไม่หิวแล้ว
อิ่มมากแล้วค่ะ
ก็เหมือนกันนะ
อิ่มแล้วขอบคุณค่ะ
อ๋อมีกล้วยต่อด้วย
อืมใช่อร่อยเหมือนกัน
ใช่ อันนี้เป็นวัดที่มาตินบอกนะ
อ๋อ
อืม
วัดสวยมาก
อะ อันนี้วัดวัดอะไรครับเป็น
ไตรมิตรค่ะ
ไรมิดใช่ไหมครับ
วัดไลเมนค่ะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนชื่อสามจีนใช่ไหม
อ๋อค่ะขอบคุณมากครับ
ค่ะ
Are we gonna go in?
อ๋อเหรอครับ อ๋อสุดยอดครับ
ใหญ่ที่สุดในโลกเหรอ <laughs> จริงเหรอ
ไม่คิด ว่านะ
But wow it looks big
อ๋ออันนี้เป็นห้างใช่ไหม
อันนี้เป็ดหรือเปล่าอ่ะ
เป็ดหรือห้าง
อันนี้คือเป็ด
เป็ดเหรอ
นี่ของปลอม
<laughs> อันนี้อะไรนะ
อันนี้มัน อ่า
อันนี้ไก่น่าจะ
อันนี้อันนี้เหมือนที่ฮ่องกงนะ
พลาสติก
อ่ะใช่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 รู้รู้รู้เออเป็นมีภาษาจีนด้วย
อืม พวกเราจะเข้าวัดไหม
อ่า
จะถ่ายข้างในวัดไหมคะ
คิดว่าอยู่ตอนนี้ก็ได้อยู่ไหนอยู่ตอนนี้จะพูดพูดว่าอะไรนะ
โอเคค่ะ
เป็นคลิปที่
วัดอะไรนะลืมชื่อวัดแล้วค่ะ
ไรมิดไรมิดหรือเปล่า
วัดไรมิตรวัด
วัดวัดไรมิดหรือเปล่า
วัดไรมิตร
วัด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ทุกคนช่วยมากครับ <laughs> ขอบคุณแต่คลิปอยู่ครับ ขอบคุณครับ คิดว่า
She said you หล่อมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเค อันนี้เป็นร้านอาหารที่อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากเลยค่ะอิ่มมาก
อร่อยแล้วก็ เราก็ถูกด้วยแค่เจ็ดสิบ
ถูกมากค่ะ ใช่แล้ว
เจ็ดสิบบาทใช่ไหม
ทุกอย่าง 70 บาทหมดเลยค่ะ
อยู่อยู่ไนจีเรียราคาปกติเท่าไหร่ ราคาอาหารอะไรเนี่ย
หนูคิดว่าก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะ แบบเงินอาจจะไม่เหมือนกันแต่หนูคิดว่าก็โอเคอยู่ค่ะ
อืมอืมครับ
ใช่แล้วค่ะ
คิดว่าไปต้นนู้นง่ายกว่าตัวเวลาใช่เวลาซัมโอ้นู่นไปไปต้นนู้นก็ได้ใช่ไอเคไอเคยเคยมาที่นี่บ่อยแต่ว่า
พวกเราไปผิดทางหรือเปล่าคะ ต้องระวังนะคะ หนูไม่ค่อยมาแถวนี้ค่ะ
ปกติขี่มอไซค์
ใช่
แล้วก็ไอก็เห็นอยู่ที่วัดคริสไอก็เห็นอะไรนะอาหารไนจีเรียที่ไหนคลิปกอนลิซีแต่ว่าอาหารปกติเป็นอย่างไรบ้างที่นู่น
ใช่แล้วค่ะ อาหารไนจีเรียเหรอคะส่วนมากจะชอบกินแบบซุปใช่ไหมคะซุปแล้วก็แบบกินกับแป้งค่ะอู้ระวังค่ะ
ใช่ครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
อ๋อ thank you ขอบคุณค่ะ กินแบบซุปพวกเราชอบซุปมากเลยหรือว่าข้าวค่ะ
อ๋อครับ
ใช่แล้ว
อืมไอไม่ค่อยกินไม่ยังไม่ค่อย
เดี๋ยวลองกินเดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวจะให้กินกินด้วยกันค่ะ
โอเค โอเคโอเคครับและที่บ้านปกติกินอะไรกินอาหารไทยอาหาร
ส่วนมากกินอาหารไทยนะคะ เพราะว่าหนูคิดว่าอาหารไทยทำง่ายกว่า เพราะว่าที่ไนจีเรียเวลาจะทำอาหารใช่ไหมคะเขาจะทำใหญ่
อืม
ๆ เลยให้ทุกคนกินด้วยกัน
อ๋อ
ใช่แล้ว แล้วก็ทำแล้วก็เก็บในตู้เย็นอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับ
ก็อาหารไทยคิดว่าทำง่ายกว่าค่ะ
อืมอืม
แต่บางครั้งก็กินอาหารไนจีเรียเหมือนกันค่ะ
ตัวกินเป็ดได้ไหม
กินเป็ดเคยหนู
กิน
เวลาหนูเป็นเด็กนะคะหนูชอบกินเป็ดมากเลยค่ะ แต่โตขึ้นหนูไม่รู้ทำไมไม่ชอบกินเป็ดแล้วค่ะ
<laughs>
ไม่รู้ทำไม
การแรกมาที่มาประเทศไทยกินเป็ดไม่ได้เลย
ตอนนี้ชอบเป็ด
แต่ว่าตอนนี้ชอบมากชอบเหมือนกินเป็ดทุกวันอะไรประมาณนี้ตอนนี้
หนูไม่ค่อยชอบแล้วค่ะ
ตอนนี้มาที่ไม่ก็มีปัญหากับอาหารเป็ดๆครับ
เวลานั่งมอไซค์นะคะ ต้องใส่หมวกกันน็อกนะ
ใช่ไหม
ต้องใส่
วันนี้ตำรวจจะอะไรนะส่งบ้านบ้าหรือเปล่า
ใช่จะจับ and for your safety too ค่ะ ให้บางครั้งมันอันตรายนิดนึงถ้าไม่ใส่ค่ะ
ใช่ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง <laughs> อันนี้ก็ถูกต้องครับโอเคขอบคุณครับที่มาจากคลิปแบบไอวันนี้นะครับ
ขอบคุณที่ชวนหนูนะคะ
อยากมี อยากมีคนที่ตามมีอยากให้คนที่ตามคุณคุณตาม YouTube ไหมอยู่ตาม TikTok
หนูมี YouTube TikTok Instagram นะคะ at lizzerzzz l i z z e r z z z ค่ะ หรือว่าเดี๋ยวหนูให้ลิงก์แล้วก็ยูแปะไว้ได้เลยค่ะ
โอเคได้ได้ครับ
ไปแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับทุกคน
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย